นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ
ขอเชิญร่วมบุญทอดกฐินสามัคคีและสืบสานประเพณีลอยกระทงวันอาทิตย์ที่ 14 พฤศจิกายน
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
2564 ณ วัดไผ่เลี้ยงถนนเพชรเกษมซอย 110 และ 112 ซอยมธนบุรีแขวงหนองค้างพลูเขตหนองแขมกรุงเทพมหานครเวลา 13 นาฬิกาทำพิธีทอดกฐินสามัคคี
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
และวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายน 2564 สืบสานประเพณีลอยกระทงณวัดไผ่เลี้ยงทำบุญกองการกุศลลอยกระทงสะเดาะเคราะห์ในคืนวันเพ็ญเดือน 12 ถวายมหาสังฆทานทอดพระป่าการศึกษาไถ่ชีวิตโคกระบือปิดทองพระศักดิ์สิทธิ์ในคืนวันเพ็ญเดือน
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
12 ทางวัดมีกระทงการกุศลให้บูชาสอบถามเพิ่มเติมโทร 0851727749 และ 0647291188 อย่าลืมขอเชิญร่วมบุญทอดกฐินสามัคคีในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤศจิกายน 2564 และสืบสานประเพณีลอยกระทงวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายน 2564 ณ วัดไผ่เลี้ยงถนนเพชรเกษมซอยเพชรเกษม 110 และ 112 ซอยมธนบุรีแขวงหนองค้างพลูเขตหนองแขมกรุงเทพมหานคร
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ